ห่อหมกจ้ากระทงละยี่สิบบาทค่ะเรามาดูก่อนได้นะคะ
ห่อหมกร้อนๆเลยนะคะ ห่อหมกหน้าปลากรายกับปลาช่อนนะคะ ห่อละยี่สิบบาทเท่านั้นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะห่อหมกนะคะนะคะ อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะคะอุดหนุนได้ค่ะ รับไปดีคะ สี่อันนะคะ เป็นสองสองหรือว่าเป็นสี่เลย
เอาหมกไหมคะยี่สิบบาทยี่สิบบาทนะจ๊ะ อ่าพี่อ้อยจ๋า รออย่าเพิ่ง พี่คะ เพิ่งเพิ่งปิดฝาก่อนปิดฝาก่อนไม่เอาฝาใหญ่ออกแล้วปิดฝาเล็กไว้ นี่อ่ะปิดปิดปิด
ห่อหมกปลากรายห่อหมกปลาช่อนนะคะ เครื่องสีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ